นี่ก็เป็น สมณะทั้งสี่นะที่เรียกว่าสมณะก็คืออริยบุคคลทั้งสี่ จำพวกนะ8บุรุษ ถ้าว่าเป็นเนื้อนาบุญของโลกนะเป็นสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระเจ้าเป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่านะว่า ก็จะเป็นทั้ง อุบาสกอุบาสิกาก็ได้เป็นสามเณรก็ได้ภิกษุก็ได้อันเขาเรียกอริยสาวกนะ4จำพวก8บุรุษนะก็เป็นได้ทั้ง ทุกๆคนนั่นแหละนะอยู่ที่เราฝึกหัดปฏิบัติตนของเรา เราก็ภาวนาของเราไปมัน จะถึง จุดมุ่งหมายเมื่อไหร่ก็อยู่ที่อินทรีย์ทั้ง5ของเรานะ ศรัทธาของเราดีไหมมั่นคงไหมความภาคเพียรของเราแบบบากบั่นไหมว่าเราเจออุปสรรคปัญหาต่างๆก็ไม่ท้อแท้ท้อถอยนะความภาคเพียรบากบั่นมั่นคงไม่ทอดทุระก็สติของเรานะสติปัฏฐานของเราดีหรือยังนะสติปัฏฐานนะ สมาธิดีหรือยังตั้งแต่ฌาน1 2 3 4นะสมาธินั้นดีหรือยัง1ก็ยังดีนะ1ก็ได้นะ1 2 3 4นะ แล้วก็ปัญญาก็คือการเห็นอริยสัจทั้ง4ปัญญาของพระโสดาบันคือเห็นอริยสัจ4นะ แต่ไม่แจ้งยังไม่แจ่มแจ้งนะจะไปแจ่มแจ้งก็เป็นพระขีณาสพเป็นพระอรหันต์ถึงจะแจ่มแจ้งนะส่วนพระโสดาบันนั้น เรียกว่าเห็นตาม อริยสัจทั้ง4นะเป็นผู้มีทิฏฐิสัมปันโนคือเข้าถึงเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิคือเห็นตามพระพุทธเจ้าแสดงได้คือเข้าใจแล้วแต่ว่ายังไม่ถึง ยังไม่แจ่มแจ้งที่สุดก็แต่เป็นหนทางแล้วที่จะเดินต่อไป ประตูแรกคือเราต้องถึงตรงนั้นคือปฏิบัติแล้วเรา ทำผิดหรือทำถูก ผิดตรงนี้ก็ต้องแก้ใช่ไหมนักภาวนาต้องฉลาดต้องแก้เป็นแก้ทางตัวเองให้เป็นภาวนาผิดก็ต้องรู้ ก็ต้องฉลาดสังเกตนะอยู่ตลอดนะ นั่นก็วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะขออนุโมทนาท่านทั้งหลาย